งี้ <laughs> เป็นหูงี้เอ้า สวัสดีค่ะ Papapha นะคะพบกันกับยำสลามรวมมิตรเลยแค่สี่ อี พี เนาะสอง สาม สี่ <laughs> ก็จะหมดแล้วทุกคนแล้วเราก็ทำแค่ซีซั่นเดียวนะคะต้องขออภัยทุกคนด้วยเพราะมันค่อนข้างที่จะเละนะก็อาจจะเป็นอย่างอื่นยังไม่รู้เลยว่าเราจะทำยังไงก็ค่อยๆโหวตกันเข้ามานะเราจะทำเป็นของกินในเซเว่นล้วนๆมันไม่เละกว่าเดิมหรอพี่พะเราจะได้ชัวร์ๆว่าเราจะได้ทิ้งมันเลยไงบางอย่างก็เก็บได้บางอย่างก็เก็บไม่ได้มันไม่ชัวร์ไงทีนี้เรารู้เลยว่าเราจะกินไปด้วยเราก็จะเล่นไปด้วย <laughs> เดี๋ยวไปบอกผู้ปกครองนะว่าช่องนี้หาพาทำอะไรก็ไม่รู้นะคะวันนี้จะเป็นของน้องอะไรและสูตรอะไรบ้างนั้นนะคะขอคนละหนึ่งไลค์ตามมาดูกันเลยค่ะสูตรแรกนะคะสวัสดีค่ะพี่พาหนูส่งเป็นครั้งที่สองแล้วนะคะหนูชื่อน้ำขิงคนเดิมค่ะวันนี้หนูมาแจกสูตรสลามค่ะสลามชื่อสลามหวานหวานค่ะหวานจริงๆค่ะเพราะว่าเราต้องใส่ลูกอมถึงสิบเม็ดกันเลยทีเดียวเชียวนะคะพี่พามีอยู่แล้วสี่เม็ดแล้วก็ไปซื้อเพิ่มมาค่ะวันนี้เราจะแซ่บกับลูกอมอย่างแน่นอนนะคะไมมินบอล ไมมินบอลก่อนเราว่าแล้วอันต่อไปจะกินได้ไหมพี่พา กินลูกอมไมมินได้เป็นไงคะทุกคนสดชื่นไหมปากหอมจริงหรือเปล่างั้นไม่อมเนื้ออ่า โอเคอุปกรณ์ต่อไปค่ะสวัสดีค่ะพี่พาหนูดาคนเดิมต้องขอบคุณพี่พาที่เลือกวันนี้หนูจะมาแชร์สูตรยำสลามที่สูตรว่าบ้าไปแล้ว คือตอนเด็กๆชอบกินมากจะบอกเลยแต่อันนี้ยังไม่กินนะคะเก็บไว้ก่อน ซื้อมาเผื่ออยู่แต่ยังไม่กินเก็บไว้เพราะว่าอมไมมิ้นอยู่ที่สามของเรานะคะมาม่าแชร์ยำสลามนะคะก่อนอื่นสวัสดีพี่พาด้วยนะขอรับน้องน้อยชื่อไม้หรือเรียกว่าไมกี้ก็ได้นะว้ายน่ารักอะวันนี้จะมาแชร์ยำสลามที่มีชื่อว่า แกงมากจนอิ่มเลย <laughs> แกงมากจนอิ่มเลยคุกกี้สองชิ้นอาจจะเป็นขนมหมดแล้วนะคะทุกคน คุกกี้สองชิ้นนะกินมากกินมากทุกคนดู นี่นะคะคุกกี้สองชิ้นที่เหลือก็กินโลดเลยค่ะน้องรู้นะคะยังกินไม่ได้อยู่ดีอมไวมินนี่จบเลยนะใครหาให้อมเนี่ยค่ะพี่พามาต่อไปนะคะสวัสดีค่ะเจ๊พาหนูชื่อครีมคนเดิมนะคะวันนี้จะมาแชร์สูตรสลามรวมมีชื่อสูตรว่าหวานเจี๊ยบนะคะเจ๊นะคะนะคะนะคะหวานจริงหรือเปล่าไหนขอชิมหน่อยพบกันกับโดซอเอออันนี้ก็อยากกินไม่รู้ข้างในเป็นไงขอแกะก่อนนะ เอาเป็นชิ้นๆอย่างนี้มีทั้งหมดสามชิ้นเหรอ มีสามชิ้นทุกคน เราจะใส่อันนึงแล้วกันนะ อยากทำแล้วอ่ะ <laughs> มีแต่ของกินมันรู้สึกดีเอง <laughs> พี่บาอุปกรณ์สุดท้ายของเราค่ะ สวัสด สวรรค์ดีขา <laughs> เอ้ยสวัสดีค่ะต้นน้ำคนเดิมคนเดียวตลอดไปนะคะวันนี้มาแชร์ยำสลามสูตรชื่อสูตรว่าหมอและแพนด้าค่ะ ไปทำกันเลยก็เลยวันนี้เราก็เลยแบบ นี่ น้ำเกลือนะคะน้ำเกลือสุดท้ายเลยของเราน้ำเกลือสามช้อนนะแล้ววันนี้ที่เราจะใช้ก็คือกาวน้ำขุ่นค่ะแล้ววันนี้สีที่เราจะได้ก็คือ อยากได้สีเขียวอะทำไมอยากได้สีเขียวอะไม่รู้ ทำไมไงมั่ว ว้ายสีฟ้า สีฟ้าก็ชอบค่ะทุกคนโอเคอุปกรณ์พร้อมคนพร้อมน้ำยาพร้อมทำยังไงเราไปลงมือทำกันเลยโอเคค่ะอย่างแรกเลยเราก็ใส่ลูกอมไปสิบเม็ดแกะไหมพี่บาแกะหรือไม่แกะ ต้องแกะนะคะเดี๋ยวจะแกะให้นะคะ ต่อไปนะคะเราจะใส่โชกี้โชกี้ลงไปนะคะโชกี้แล้วเราจะบีบยังไงอะตัดตัดตัดพี่พา ตัดแล้วก็บีบลงไปลองมันจะบีบออกไหมทุกคน <gasps> บีบออกด้วยดูซิได้แค่ไหนก็เอาแค่นั้นใครจะเอาฟันขูดก็ไม่เป็นอะไรนะคะได้อยู่ค่ะได้ค่ะ ได้ค่ะนี่อ่ะฮะโอเคเขาใช้ช็อกโกแลตอะไรเนาะ อ้า เหมือนขี้น้องน้อยเลย เหมือนขี้หมาที่บ้านเลยอ่ะพี่มาไม่กระดาษทิชชู่อยู่ไหนโอเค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 เรียบร้อยแล้วเด้อบาทนี่ใส่คุกกี้ค่ะ ปฏิบัติใส่คุกกี้สองอันอันนี้อันนี้เดี๋ยวปกไม่สวยฉันจะเอาเอาเธอทำปกนี่นี่เห็นปะ มีคุกกี้มีบ๊วยมีแบบว่าแต่ตรงนี้เลอะไปนิดนึง อีกสองชิ้นเจ๊จะกินแล้วนะเพราะว่าไม่มิ้นหมดเร็วแล้วเกกินนะอืม อือหือ ตรงนี้เปรี้ยวๆอร่อยดี มาค่ะทุกคนมาถึงโดโซะกันบ้าง เราเอา เราเอาชิ้นเดียวหรือสองชิ้นอะ สองชิ้นไปเลย นี่เสียบอย่างนี้ นี่ อุ้ยสวย ฉันว่าเธอควรจะแบบว่าอยู่ตรงกลางๆนิดนึงแล้วโดโซะก็เป็นเหมือนแบบ เป็นหูงี้ <laughs> เป็นหูงี้เอ้า หูก็มา แล้วเจ๊จะต้องชิมโดโซะด้วยนะคะมันเป็นธรรมเนียมนะคะต้องขออภัยคนที่อยากจะกินโดโซะตอนนี้ด้วยนะคะกรุณาวิ่งไปเซเว่นด่วนค่ะเดี๋ยวเจ๊จะ เอ เอส เอ็ม อาร์ ให้ดูนะคะ one two three four อือหือ อืมเป็น เอ เอส เอ็ม อาร์ ที่ไม่ต้องเห็นหน้าค่ะ ทุกคนก็นึกหน้าเจ๊ออกนะคะ อืม อร่อยอ่ะ ไม่น่ามาทำปลาบาเลยพี่บ่าว้าวจังสัน พี่พาคือว่าทั้งสั้น พี่พาทำมาจนจะสามสิบ อี พี แล้วนะมาน้ำเกลือน้ำเกลือสามช้อนโต๊ะ ก็จัดไปสิครับกลัวเลยอะครับที่นี่ที่ไหนครับ นี่ร้านซับมาไม่ได้จับฉลากมาได้นะครับยังไม่ล้านเจ๊ยังไม่ล้านยังไม่ล้านเพราะอย่างนี้แหละเจ๊เล่นเยอะอะเล่นเยอะเล่นใหญ่ตลอดตลอด อ่ะ ได้แล้วนะคะพี่น้อง เราสิเริ่มใส่กาวลงไปเด้อบัด ใส่กาวทั้งหมดห้าซ้อนนะคะ ว้ายหนึ่ง สองสามสี่ห้าคิดดีไม่ได้เลยแกนมสดคักคักนมสดสัวสัวชัวชัวสัวสัว หายมันทำไมมันอิ่มเอมใจขนาดนี้นะทุกคน เนี่ยมันเหมือนเอาคุกกี้ไปราดนมสดนึกออกปะ ดูดิ ก็มาดิครับ ก็มากับช่องนี้ดิครับช่องนี้เขาทำอะไรครับเนี่ยช่องนี้ คนติดตามเพราะอะไรกัน โดแดโดแดเอามาดิครับมาดิครับโอเคต่อจากนั้นนะคะเราจะใส่สีลงไปเลย สีฟ้านั่นเองเราจะเอาขนมไปปนกับ texture ที่เป็นน้ำทะเลสีฟ้านะคะ สีฟ้าน้ำทะเลค่ะ แวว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  แวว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  ว้าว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  เฮ้ยโดโซพอดอนนี้แล้วมันแบบแห้งเหี่ยวทิ้งไปโยนทิ้งไปแกดู เออเออ โอ้ยมีช็อกโกแลต โอ้ยมันฟินน่ะเป็นสลามที่ฟินมากเลยค่ะเจ๊ค่ะ เดี๋ยวขอไปบดขยี้ให้เรียบร้อยกันนะ สกัดมาใหม่ค่ะ ทุกคนกลายเป็นสีมิ้นไปแล้วนะคะนะจุดๆนี้อ๋อเราได้สลามมิ้นเฉยเลยกาไม่ใช่สีฟ้าและไม่ใช่สีเขียวแต่ว่าเป็นสีมิ้นจ้าแม่จ๋า ปนกับสีช็อกโกแลตมันก็เลยออกหม่นๆนะทุกคนดูดิ หม่นมากจ้ะเจ๊หม่นเหมือนน้ำคลองข้างบ้านเลยไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้แบบนี้ไม่ได้ไม่น่ารักไม่น่ารัก ใส่น้ำยาไปเลยนะคะเจ๊พาหามีแยมติดช้อนด้วยค่ะแยมสตรอเบอรี่นั่นเองเด้อ นี่ เหลืออีกไม่กี่ อี พี แล้วนะคะ เราก็ จะไปทำอย่างอื่นน้องแนะนำสูตรสลามโนกาวอะไรมาเงี้ยเอาลิงก์มาแปะนะคะ ต้องให้พี่พาเห็นภาพด้วยอย่านั่งเทียนเขียนเองเพราะว่ามันสิเปลืองเหลา พี่พาอยากทำไอ้ตัวแชมพูแพนทีนใสมากๆเลยทุกคนแต่มันก็ขาดอุปกรณ์บางอย่างอะมีช่องหนึ่งเอาเขาใช้มาร์คทองอะไปดูที่วสันต์อะแพงมากเลยนะทุกคนมาร์คทองอะ แบบกระปุกละห้าร้อยอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันก็เป็นสลามก็จริงแต่แล้วมันยังไงต่อล่ะ <laughs> มันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นงั้นเรามาทำกาววะล่ะทำเลียนแบบอะทำได้ดีกว่านั้นอีกนะจะพูดเลย กาวอะขวดละเท่าไหร่เอาแปดสิบเก้าบาทอะไรเงี้ยทำได้เป็นกะละมังแต่ว่ามาร์คทองกระปุกเล็กๆห้าร้อยกว่าบาท ทุกคนคิดว่าพี่พาสมควรจะซื้อมาเล่นให้ดูไหมคะเดี๋ยวก็โดนว่าอีกว่าพี่พาใช้เงินเปลืองอ่ะงี้เออ <laughs> หรือพี่พาเสียดายตังค์เอาชัวร์ๆเอาเรื่องจริงมาคุยเอาเรื่องจริงมาคุย <laughs> โอเคเดี๋ยวขอตัวไปนวดกันนะรู้สึกว่ามันอาจสิมาเป็นสลามเด้อน้องๆเด้อ สวัสดีด้วยนะคะ เอฟ ซี ที่เป็นคน เอ่อเมืองลาวเนาะ เมืองลาวว่าเจ้าสั้น <laughs> ประเทศลาวนะคะ เอฟ ซี ประเทศลาวเยอะสบายดีอือฮึ ก็มีคนมาคอมเมนต์เป็นภาษาลาวแต่ว่าอ่านไม่ออกก็อยากเลือกอยู่นะร่วมสนุกได้นะคะพี่พา พูดได้แค่นี้สอนพูดด้วย ก็สบายดีก็คือสวัสดีอะ <laughs> มั่วมั่วได้ช่องนี้เขามั่วอย่างเงี้ยเขาเลยได้ใจแบบแฟนคลับที่อยู่ต่างประเทศนะคะ หรือคนที่อยู่อเมริกาแล้วฟังภาษาไทยรู้เรื่องก็แชทมาได้นะ <laughs> แซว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  มั่ว ทาดาทุกคนเสร็จแล้วเด้อบาทนี้นี่ดูดิเป็นสลามที่เนื้อนิ่มมากเลยค่ะนิ่มไปถึงสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เลยค่ะเพราะว่ามันมีความมีแป้งเยอะมีความมีน้ำตาลเยอะนะคะทุกคนน้อยคือจมลงไปเลยมือพี่พาอ้วนๆคือหายไปเลยทุกคนดูอี วันนี้สลามพี่พาคิดว่าสีมันค่อนข้างที่จะแบบว่าเอิ่มนิดนึงอะนะคะมันจะน้ำตาลก็ไม่น้ำตาลมันจะเขียวก็ไม่เขียวนะคะมันจะฟ้าก็ไม่ฟ้า โอเคเรียบร้อยแล้วนะคะถ้ายังไงคลิปนี้ Papapha ลากันไปแล้วนะคะใครอยากแชร์สลามยำรวมมิตรก็ได้อีกสัก สองสาม อี พี ก็แชร์กันมาได้ใต้ล่างคลิปนี้นะคะยังไงไปแล้วนะคะบ๊ายบายจุ๊บๆ